สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ วันนี้คุณผู้ชมผมอยู่ในงาน ซึ่งถือว่าเป็นสวรรค์สำหรับนักแข่งรถ ใครที่ชอบแข่งรถวันนี้ นักกีฬาเซเลบจากทั่วอาเซียน ต้องมาที่งานออโต้ซาลอนคุณผู้ชมครับ งานที่รวมรถแต่งมากที่สุดในเอเชียอาคเนย์อย่างคันนี้ 100 ล้าน นอกจากจะมีรถสุดๆแล้ว ยังมีแขกสุดสำคัญ VVVVVIP มาด้วย งานครั้งนี้โรล่ามิซากินางเอกลูกครึ่ง sexy star แห่งญี่ปุ่นนะครับ เธอคนนี้แหละครับ ที่เคยมีข่าวว่ามีเศรษฐีคนหนึ่งเคยเสนอเงิน 270 ล้านบาท เพื่อให้เธอเป็นเลขาส่วนตัว 15 ปีเนี่ยนะฮะ หรือว่าตกประมาณปีละ 18 ล้านบาท ซึ่งหลายคนก็บอกว่าอาจจะเป็นการสร้างกระแสมากกว่า แต่ที่แน่ ๆ ครับ เธอเป็นนักแสดงสาวฮอตที่ร้อนแรงที่สุดในญี่ปุ่นณบัด now วันนี้จัดไปคุยเรื่องกีฬากับ Sexy Star
สวัสดีค่ะ ฉันชุบจะไปวันนี้โรลาเปิดใจเต็มเต็มค่ะ
โอเค โอเค เปิดใจเต็มๆ ชอบเล่นกีฬาประเภทไหนเป็นพิเศษไหมคะ
スポーツは私なんだ、動くのがあんまり
ก็ไม่ใช่คนที่ชอบออกกำลังกายเลยเท่าไหร่หรอก แต่ว่าที่ทำได้ก็เป็นว่ายน้ำอะค่ะ
できるのは水泳です。
ว่ายน้ำชอบว่ายท่าอะไรอะคะ freestyle frog butterfly
あ、でも全部
เวิร์บเวิร์บเวิร์บ
全部。
ว่ายเป็นหมดทุกแบบค่ะ
จริงดิ ให้เลือกนักกีฬาคนโปรดที่ชอบ
本田選手と内田選手と。
คำถามนี้สำคัญที่สุด ถ้าผมไม่ถามคำถามนี้ แย่ ถ้าคนไทยอยากจะจีบโรล่าเนี่ยวิธีพิชิตใจโรล่า ต้องทำยังไงครับ
ก็โลล่าพูดภาษาไทยไม่ได้นะคะ ก็เลยอยากจะให้หนุ่มๆเนี่ยฝึกภาษาญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็มาคุยกับเขา
ภาษาญี่ปุ่นที่ควรฝึกคืออะไรบอกมา เอาสั้น
大好きだよ。
ๆไดสกิดาโอ
おお、すごい。
すごい
発音がすごい。
大好きだおคุณผู้ชมครับมาดูรถเจ๋งๆ สาวๆ สวยๆ ได้นะฮะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์นี้ครับ 11 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับ ที่ Challenger Hall เมืองทองธานี ทุกช็อตเด็ด ออโต้ซาลอน
จะไปจุ๊บจุ๊บ。